อ่าออกตัวแล้ว ตอนนี้ออกตัวแล้วครับผม พังพังพัง แบบมาออกรถเล่นนะ เอาอีกแล้ว แม่งทุกคลิปเลย โอ้ย
ยิ้มก็หน้าผมเชียวงามเชียวตาหดตาบอกโหนี่คนจริง ยิ้มมีเสียแก้คุณมองคำชื่อมันได้สวยไปสิ่ง ลูกสองเสียหน้าตางามยิ่งยิ่งน่าเบีย
สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมช่อง CFR Rider นะครับผม วันนี้เรามากับเอ่อบอล ksr นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอสัตว์ โอ้โห วันนี้เรามากับเช้าที่แบบว่า รถโค้ดขึ้นนะฮะ ดู เรียบร้อยฮะ โค้ดขึ้น ยังไม่หายเลยนะครับผมนะ ก็ถามว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไร ผมไม่ได้ขี่นานนะครับผมนะ ก็รถมาวอร์มเหมือนกัน ไม่ได้ขี่นานแล้วทีนี้มัน โค้ดขึ้นเองอ่ะ ผมขึ้น stand ไว้นะ เออ สตาร์ทดูอยู่ดีก็โค้ดขึ้นนะ ผมก็ ผมก็รู้ว่าวิธีแก้ของมันก็คือการขี่ไปสักพัก เดี๋ยวมันก็หายเองนะครับผม เออ ผมก็เลย น้ำมันน้ำหมด น้ำมันจะหมดด้วย มันก็จะหมดเดี๋ยวไปเติมน้ำมันกันก่อนนะ ก็โอ้เพิ่งได้ออกจากบ้านแบบออกมาขับรถเล่นนานๆที จริงๆเลย เพิ่งได้ออกมานะผมนะ เดี๋ยววอร์มเครื่องกันก่อนนะผมนะ โอ้ ว่าไงครับวันนี้ เป็นยังไงครับ ได้ออกมารถเล่นในพนมไพรเป็นยังไงครับ
ไม่ได้ยิน
คุย อาจจะมีคำหยาบหน่อยนะครับผม เป็นช่องที่ไลฟ์สไตล์แบบ ชิวๆ อันนี้ก็กวนตีนกุยนั่นแหละ อ่าออกตัวแล้ว ตอนนี้ออกตัวนะครับผม อ่ะ เป็นยังไง เป้งอยู่สี่แยกก็เอาไอ้เหี้ย พังพังพัง ไอ้เหี้ย เหี้ยสุดเกินไปละ เอาวันนี้ก็แต่งตัวเต็มหน่อยนะ เออใส่ถุงมือแล้ว ไม่ได้แบบขี่นานเลย ลืม feeling หมดแล้วจริงๆ รู้สึกว่ารถตัวเองมันดูแบบ เออแรงๆอะ ตรงนี้ก็ทำทางเสร็จหมดที่เรียบร้อยนะครับผมนะ ก็จะดูแบบสะอาดสะอาดหน่อย แต่ก็อยู่ไม่ได้นานหรอก เชื่อผม ทางนี้จะสะอาดได้ไม่นาน ไปเราเข้าไปปั๊มก่อนนะผมนะ เอา อี ยี่สิบ ร้อยสี่สิบบาทครับ ร้อยสี่ครับ ร้อยสี่สิบบาทครับ ครับ ครับ โอเคผม ไอ้เหี้ยเติมน้ำมันครั้งแรกนะในรอบเดือนนะ รู้สึกว่าโอ้โหน้ำมันโคตรจะแพงเลยนะครับผมนะ อ่านี่แค่ร้อยสี่สิบบาทได้แค่ สามขีดเองนะสมัยก่อนคือร้อยหนึ่งนี่ ได้สามขีดชิวๆนะผมนะ นะแต่ก่อนนะสมัยก่อนนี่คือขี่ได้ชิวเลยนะ เออ เอาไอ้เหี้ยแซงไปละ อันนี้ก็แบบไม่ได้เจอกันนานนะครับผมนะเออ หายไปนานเลยแม่งกลับไปเก็บตัว ก็เพิ่งได้มาเจอกันได้มาขับรถกันได้ผมนะโคตรจะนานๆทีเลยแต่แบบ ชีวิตวัยรุ่นแบบ ติดอย่างนั้นนะ <laughs> ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยหลุดโค้ง <laughs> แม่ง เดี๋ยวตัดไปช่วงตอนเอ่อ ออกนอกเมืองอะไรกันนะผมนะ มาถึงตรงที่ คนน่าจะจำได้กันหมดแล้วล่ะเออทางนี้นะ ก็นานๆทีนะจะได้ออกมานะโอ้โหตดแดงเกิน กล้องถ่ายรูปอ่ะ แต่กล้องมาเองว่ะ อย่างเอาอ่ะค่าจ้างต้องจ้างแล้วสิบล้านอ่ะ โอ้โหรถแซงมาอย่างนี้โคตรอันตรายนะครับผมนะแล้วทางเลนมัน ค่อนข้างที่จะน้อย เยี่ยม โอ้ชิวๆนะฮะวันนี้ แม่งแซงกันไปแซงกันมาอยู่เว้ย เดี๋ยวพาให้มันนำนะผมนะ ผมไม่รู้ว่าจะไปทางไหนดี มันมีได้สองทางนะ พ้องก็จะกลับบ้านแล้ว อันนี้ก็เป็นเวลาบ่าย บ่ายสองบ่ายสามมั้ง ไม่แน่ใจนะครับผม แก้เสี้ยนแก้เสี้ยนวันนี้คือเสี้ยนมากครับผมนะต่างคนต่างเสี้ยนนะไม่ได้แบบไม่ได้ออกมาข้างนอกแบบโคตรจะนานเลยนะผมนะ คุณภาคินจะไปทางไหนนะโอ้โหเอาตรงไปนะครับผมนะ อ่าหมอบแล้วหมอบแล้ว หมอบแล้ว โอ้จะแรงเลย พอ ปวดเมื่อยไปตามตัวเลยนะครับไม่ได้ขี่สปอร์ตมาแบบ โหจะนานเลยนะครับผมนะ ส่วนมากอยู่แต่บ้านนะช่วงนี้หมกมุ่นอยู่บ้านอย่างเดียวนะ ไม่ค่อยได้แบบไปไหนมาไหนเลย โอ้ไปแล้วนะเข้าโค้งแล้วตอนนี้ มามาเกวสนะผมลอสซี่นะเออมาหมดเลยโคตาโร่ โรนโซมาหมด <laughs> ตอนนี้สิงร่างนายเออภาคินนะโอ้โห อิจฉาคนมีบลูทูธว่ะ แม่งเราแบบไม่มีบลูทูธอ่ะเราขายหมวก เอ จี บี ก๊อปไปแล้วอ่ะเออแม่งแบบ ไม่ได้ใส่เลยอ่ะฟังเพลงอ่ะ โอ้ยไม่รู้ว่า ผมไม่รู้ว่าเสียงไมค์มันจะชัดหรือเปล่านะเพราะว่าผมย้ายไมค์มาใหม่นะผมนะย้ายไมค์จากเออตรงใต้นวมมาไว้ตรงปาก <laughs> เสียงผมอยากรู้ว่าเสียงท่อมันดังหรือเปล่าไงเพราะว่า ตอนผมใส่คลิปตะกอดอ่ะมันไม่ดังนะเสียงท่อมันค่อนข้างที่จะเงียบนะผมนะ พยายามแบบ ให้ได้ยินเสียงท่อสุดแล้ว แต่ว่าท่อมันก็อาคาไงมันก็เงียบอยู่แล้วอะธรรมดาเนาะ แต่ก่อนมันจะลั่นกว่านี้ไงคือผมใส่ เจ พี แต่ก่อนมันก็จะแบบ โล่งๆลั่นจัดเลยนะครับผม เอายังไงครับผมตอนนี้ดูทรงแล้วจะเข้าโค้งหรือเปล่านะครับผมเรามา รับชมแล้วก็ คนนี้ก็ห่างหายจากช่องผมไปนานเช่นเคยแล้วก็เพิ่งจะแบบมาออกรถเล่นนะเอาอีกแล้วแม่งทุกคลิปเลย ไอ้เหี้ยทุกคลิปเลยแม่งทำท่าอะไรอะ เดี๋ยวขึ้นปกคลิปเลยแล้วกันนะ <laughs> จะสุดเกินไปละ เราก็จะแอคหน่อยวันนี้ก็มาถ่ายรูปเล่นกันนิดหน่อยนะผมนะหลังจากแบบไม่ได้ถ่ายด้วยกันมานานนะ เออ โอ้ย shifter เตะโคตรนุ่มอ่ะเออ ขี่แล้วมั่นใจนะเออแม่งโคตรขายของเลยแต่ก็แบบขี่ดีจริง มันพาไปเล่นทางตรงอีกแล้วไอ้นี่มันพาแบบ โค้งไม่เล่นแล้วเดี๋ยวนี้มันพาไปเล่นทางตรงนะ เออหลุมเหี้ย เหี้ย สะดุ้งเลย เสพเสียงท่อแล้วกันนะผมนะไม่ค่อยพูดเท่าไหร่คลิปนี้ เพราะว่ามันไม่มีอะไรจะพูดเลยนะครับผมนะเออ โอ้โหนั่นนั่นฝูงลิงนะครับผมโอ้ทุยหมานะคะ ไอ้ เอฟเฟกต์ทุยใส่เองนะไม่ต้องไม่ต้องซาวทุยนะแม่งทุยให้เองเลย โอ้จะเท่ ทำไมหมามันเยอะจังมาช่วงนี้ บักแซมทั้งหลายแหละ โอ้แม่งกล้าคุณกล้าขี่ตัดหน้า CBR 650R เหรอครับผม คุณกล้าเหรอครับผมถ้าคุณกล้าคุณก็ทำเลย <laughs> อันนี้มุกอันนี้มุกสิบบาทนะอันนี้มุกสิบบาทนะ เออ มาจะน่าเบื่อนะท่านผู้ชมนะช่วงนี้ไม่ค่อยแบบไม่มีสถานที่ใหม่ๆที่จะไปนะ ถ้าได้ไปก็นี่แหละขี่ได้แถวนี้แหละขอแค่ได้ขี่นะช่วงนี้มัน แบบมันเสี้ยนนิดหน่อยนะเออ ทางนี้ก็เป็นทางที่แก้แก้เสี้ยนนะแก้เสี้ยนเพราะมันไม่มีบ้านคน เย้เค <laughs> โอ้จะสูงเลยท่านผู้ชม โอ้ โอ้ย ขวด แม่งเอ้ยสะบัด